สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำการสะสมเหรียญนะครับกระสาบที่ระลึกนะ แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็น นะเหรียญเจ็ดสิบสองพรรษา นะสมเด็จพระราชินีนะก็คงเป็นตัวอย่างนะครับ อยากให้มีการสะสมเหรียญใหม่ๆนะเขาก็มี นะครับ นะ เหรียญที่เป็นกระสอบนะครับ เหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับ เฉลิมพระ เกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถนะครับ พระชนมพรรษาหกรอบ ชนิดราคา สิบ บาทจำนวน หนึ่งร้อย เหรียญ นะครับ หนึ่งพัน บาทสำนักงานกระสาบกรมธนารักษ์เขามีจัดไว้เป็นชุดแล้วนะครับให้เราสะสม นะครับ เหรียญเหล่านี้ก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นราคาเพิ่มขึ้น แต่ชุดนี้เขาตั้งราคาจำหน่ายไว้ที่ สามพัน บาท นะครับ สามพัน บาท เพราะฉะนั้น นะ ก็จะเป็นการนะมีกำไรแน่นอนนะครับนะเป็นสามเท่า นะสามเท่า นะครับ นะแต่ถ้าปลีกออกไปราคาเหรียญแล้วมันก็จะมากขึ้น นะเราก็จะได้รู้ว่าบางอย่างก็ไม่ได้แพงจนสุดขีด นะ เพราะฉะนั้นแต่บางรุ่นนะก็ราคาอาจจะแพงเป็นพิเศษ นะเพราะอาจจะผลิตจำนวนน้อย นะครับ เพราะอยากให้เราสะสมที่เป็นเหรียญใหม่นะครับนะ เป็นเหรียญใหม่ๆนะครับ นะจะได้ไม่ต้องถูกต่อรองจนราคา ไม่ดี นะครับ นะ เพราะฉะนั้น อยากจะฝาก นะว่ามันเป็นการลงทุนประเภทหนึ่ง ที่มีมูลค่า ราคาสูงและเป็นที่ยอมรับจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น Toy Free for Kids ขอแนะนำนะครับในการสะสมเหรียญกระสาบใหม่ นะให้เราไปที่กองกระสาบเลยแล้วก็แลกนะครับ นะ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ